เอสมัดอาคีก็มาครับ อันนี้คือรอบที่สองเอสมัดอาคีมาแล้วว่ะ ต่อไปนี่เอาพ่อมาเลยไหมหนวดขาวเนี่ย เอามาเลยไหม โอ้โหไม่ออกครับ ไปก็ลุยกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ไปเลย อุ้ยเดี๋ยว ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออ ฟังเอาไว้ซะ อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะ รีบไปซื้อกันด้วย ราคาย่อมเยาด้วย รีบไปซื้อกันซะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง สวัสดีทุกคนนะครับ และวันนี้เนี่ยพี่ก็จะไม่ได้มาเคลียร์เกาะอะไรนะทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดหาตัวรับในตัวในเกาะวันพีซนี้ทุกคนนะครับ ด้วยเพชรเจ็ดสิบแปดล้านเลยทุกคน <laughs> ไม่ได้ให้มันรู้กันไปนะ ตัวเนี้ยจะบอกว่าคนอื่นเขาบอกว่ามันหายากมากๆเลยทุกคน เพราะว่าอะไรแล้วหรอ เพราะว่ามันโอกาสออกแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เองทุกคน เออ เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า let's go เอาละเห็นไหมทุกคนนะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันชื่อว่าลูฟี่ นั่นคือลูฟี่ร่างสเน็กแมนทุกคนที่ไม่ใช่ร่างเกียร์ห้า ได้เวลาแล้วใช่ไหม ด้วยเงิน เจ็ดสิบแปด ล้านนี้ มาดูกันเลยดีกว่าทุกคนไป auto ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดทีละสามใบเลยเพื่อความรวดเร็ว ไปแล้วเริ่มเลยและใบแรกนั้นจะออกหรือเปล่า โอ้โห แล้วเรียง common uncommon rare เรียงไปทำไมอ่ะ โอ้ยมาเราเราก็เหลือเยอะๆครับ เออเราเหลือเยอะๆครับหุ้ยเอสมัดอาคีก็มาครับ อันนี้คือรอบที่สองเอสมัดอาคีมาแล้วว่ะ ต่อไปนี่เอาพ่อมาเลยไหมหนวดขาวเนี่ย เอามาเลยไหม โอ้โหไม่ออกครับ ไปก็ลุยกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ไปเลย อุ้ยเดี๋ยว ตกใจหมดนึกว่าอะไร เทพเจ้ามังกรมาชิโนบิวิทแลนด์นะครับผม แต่ว่าซึ่งพี่ยังไม่ทันได้ไปนะทุกคนนะ ก็น่าจะไปในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เกาะต่อไปนะทุกคน มันไม่ออกเลย โอ้โห แล้วซันจินามิมารัวๆเลยทุกคนนะครับ โซโลนี่แทบไม่ออกนะตอนนี้ <laughs> เกลือจัด โอ้อันนี้หนักกว่าเลย อันนี้เทาล้วน ไม่อยากได้เลย โอ้ โอ้โห เอสมัดอาคีครับ อันนี้คือมาปลอบใจใช่ไหม ปลอบใจของผมนั้นต้องมาเป็นตัว mythic แล้ว ไม่ต้องมาเป็น epic อะไรแล้ว mythic มาเลย นั่นไง นั่นไง โอ้โห อุ้ย โอ้โห แล้วเปิดจน เปิด เปิดจนกระเป๋าเต็ม โอ้ โอ้เราสามารถกดติ๊กได้นะว่าอันไหนเราไม่เอา เฮ้ย โอเค แบบนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ auto ไป แล้วก็กด Q ไป โอ้ย ยาวๆ ชิวๆ สบายๆ ปล่อยให้มันไหลไป นั่น มันก็ไม่ออกจริงๆอ่ะทุกคนมันจะยาวเฟื้อยหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยทุกคนที่อัดมาตอนนี้คือผ่านไปห้านาทีแล้วห้านาทีแล้วคือยังไม่ได้เหนือกว่า epic เลยอ่ะทุกคนพี่ก็เชื่อว่า ในสักไพ่ในสักใบนี่แหละมันก็ต้องเป็นของเราแน่นอน นะครับ ที่ไม่ใช่กองนี้อ่ะเออที่ไม่ใช่กองนี้จริงๆมันจะไม่ได้จริงๆหรอใจคออ่ะทุกคน มันจะไม่ได้จริงๆหรอครับหรือว่ายังไง เอาเป็นว่าข้ามดีกว่านะน่าจะยาว แบบ ไปเลยอ่ะ โอ้ย หนวดขามาแล้ว <laughs> โอ้ย สวยสวยสวยเออมันต้องอย่างนั้นหน่อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ต่อไปครับระดับ mythic ต้องมาสีรุ้งต้องมาแล้วตอนนี้คือสีแดงมาแล้วครับตัวแดงมาแล้วรอบต่อไปนี้ต้องเป็นลูฟี่สเน็กแมนต้องมาแล้วเป้าต้องมาแล้ว อืม สามสอง หนึ่ง โอ้ เหี่ยวเลยกู
Two hours later.
แล้วมาดูกันนะครับหลังจากที่เราผ่านไปสองชั่วโมงแล้วทุกคนเรามาดูกันนะครับว่าในกระเป๋านั้น จะมีตัว mythic หรือเปล่าสาม สอง หนึ่ง <laughs> ตัวสีแดงตัวใหม่ก็ยังไม่มีเลยโอ้โหเกลือมากถ้าน้องๆอยากได้หรืออยากตามหาเนี่ยก็ไปลองสุ่มกันได้ทุกคนนะครับบอกได้เลยว่ามันสุ่มได้ยากจริงๆทุกคนโอกาสแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เองทุกคนใครจะไปสุ่มได้วะทุกคนก็ถ้าอยากรับชมต่อเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อเสื้อพี่ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่นะไอเกมเกลือๆโง่ๆนี่